ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีรับสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว อีดำครับหัว อีดำหัวร้อนครับสิครับ เอากางเกงผ้าหมักโคลนมาขายร้อยยี่ นะท้าบูมเลยสิครับตอนนี้นี่สิครับ เกิดอะไรขึ้นครับสิครับตอนนี้นะครับน้องดำนะครับเอากางเกงมาเทครับ เอามาเทนะครับ เฮ้ย กางเกงเทแต่ว่าเททำไมเทราคาเดียวกับบูมล่ะ เทมันต้องถูกฝ่าสิ ขายไปเลยตัวร้อย ไม่ขายทำไมร้อยร้อยยี่ อ่ะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับเป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ใครเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับเป็นกำลังใจกันสิครับ ล่าสุดนะครับน้องดำคนงามของเราสิครับ เอากางเกงนะครับผ้าขาวม้าหมักโคลนมาโละนะครับเอามาเท หลังจากที่ขายไม่ได้นะสิครับ ผู้น่าสงสารจังเลย เอามาเทหมดราวเทแค่ยี่สิบตัว เอ๊ะ ทำไมอ่ะอ๋อเข้าใจแล้วคือมันขายไม่ออกอ่ะแม่แม่ มันขายไม่ออกไงมันเอากำไรเกินตัวมันขายสองห้ามันขายไม่ได้ ใช่ปะ อีนี้ก็เลยเอามาขายบ้าง <laughs> โคตรสะใจเลยสินะ โคตรสะใจเลยสิ <laughs> คือคือของมันอยู่นานไง ของมันดองเอาไว้ไง มันโมโหร้อยเอ็ดโมโหบูมนะนิทานเรื่องเนี้ย มันก็เลยเอามาเทมากไอ้ปีครับดูหน้ามันตึงมากเลยอะ หน้ามันเครียดอะอะไรวะ คือมันไม่ขายแล้วนะมันไม่ขายแล้วไอ้ปี มันเทแล้วมันไม่ขายผ้ากางเกงผ้าขาวม้ามาโคนแล้ว คือเรื่องของเรื่องอะต้นทุนน่ะมันมาถูกผมคุยกับน้องมันตลอดแหละ นะ ได้ปะ คือแล้วทีเนี้ยมันมาโดนหักหน้าไง มันโดนหักหน้าไปแล้วมันก็คงจะโมโหอ่ะมันหัวร้อนเลยมันไลฟ์สดอ่ะเห็นปะ มันขายเทเลยนะไอ้ตี คนก็มาแย่งมันเห็นไหม คือมันต้องอย่างเงี้ยคือเออถ้ามึงขายราคาเนี้ยตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะมันก็อยู่กันได้อ่ะ มึงไปขายแพงเกินมึงขูดเลือดขูดเนื้อ เอฟ ซี เกิน นะครับมันซึ่งมันไม่ได้ไง เอฟ ซี ครับนะมันไม่ได้ นะครับ มันแพงไปไหมแม่ ผมบอกเลยว่า มันแพง ใช่ไหมครับเพราะว่ามันมันเก็งกำไรเกินไปทุกท่านเราเอาแค่พออยู่พอกินไม่ใช่แบบว่า มึงขายมึงจะไปสร้างคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันมาดูไลฟ์ผมมันก็เลยหัวเสีย วันนี้ครบแล้วครับผ้าขาวม้าไอ้ผ้าผ้าห่มสองร้อยผืนผมขายวันเดียวหมดเลย เนี่ยเห็นปะ ผ้าขาวม้าวันนี้ผมมาขายของผมวันเดียวเนี่ย เห็นไหมครับ นะผมมาขายวันเดียวสองร้อยผืนไปไงหมดเลยผืนละผืนละร้อยยี่สิบไงผมขายผ้าผ้าห่มนะผืนร้อยยี่สิบเนี่ยสองร้อยผืนผมขายเกลี้ยงเลย ดูครับดูมันดิ <laughs> มันไม่พอใจ แม่แม่ มัน คือมันไม่พอใจผมกับบูมไม่หรอ <laughs> ผมเข้าไปดูไลฟ์มันนะ เออเชื่อแบบว่า มันโมโหจริงๆอ่ะวันนี้ผมเห็นมันโมโหสุดมากเลยอ่ะมันเหลือของอ่ะที่มันค้างสต็อกอยู่อ่ะที่มันแฝงอยู่นานแฝงจนลาขึ้นอ่ะ แฝงจนลาขึ้นเอามาโละเอามาเอามาเซลเอามาโละอะไรเงี้ย เราเห็นแล้วเราก็จริงแล้วก็นั่นอ่ะมัน มันไม่สมควรที่จะไป มันแพงไปทุกคน เชื่ออย่างว่ามันแพงไปมันไม่เหมาะ นะครับ นะครับมันแพงไป ราคามันโดดไปอ่ะคือกางเกงพวกนี้รับมาตัวละร้อย นะครับ นะ จะหมักโคลนจะหมักอะไรนะผมไม่รู้ว่าตัวร้อยตัวเท่าไหร่ไม่รู้นะ นะครับผมไม่แน่ใจหรอกแต่มันก็ไม่รับมาไม่แพงหรอกไม่งั้นบูมมันจะขายร้อยยี่ได้ไงมันจะขายร้อยห้าได้ไง จริงป่ะ เออมันรับมาไม่แพงหรอก นะครับแต่ว่ามึงเอาไปขายสองห้ามันทำให้สังคมตาสว่าง เวลาสังคมตาสว่างปุ๊บเนี่ย เอฟ ซี เชื่อแบบว่า มันก็รู้สึกโกรธ มันรู้สึกโกรธ ใช่ป่ะ เวลามันรู้สึกโกรธปุ๊บวันนี้มันเอามาเทเลยเห็นไหมครับคือมันไม่มีใครซื้อมันแล้วไงเพราะว่าเขาตาสว่างหมดแล้ว ลูกค้ามันมาซื้อของร้อยเอ็ดด้วยนะ ของน้องบูมเลยนะ ลูกค้าเขาอะมาซื้อของร้อยเอ็ดด้วยนะ นะครับอืม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้มันทำให้เราได้เห็นอะไรมากมาย คือคุมคุมตัวเองไม่อยู่ คุมตัวเองไม่อยู่จนเสียสติ ไลฟ์สด เทโมโหอ่ะคืออารมณ์คือโมโหเรามองเลยว่าวันนี้นางโมโห ไม่เห็นพวกเราเห็นบูมขายของดีแล้ววันนี้ผ้าห่มมาขายหมดเลยนะร้อยสองร้อยผืนหมดแล้ว ผ้าห่มอ่ะ หมดเลยนะสองร้อยผืนนะหมดเลยนะ แค่วันเดียวนะ สองไลฟ์ไลฟ์เมื่อตอนที่ผมไลฟ์กับผมไลฟ์เมื่อกี้เนี่ยผมขายหมดเลยสามร้อยผืนสองร้อยผืนเอาไปให้เด็กกำพร้าก็สาธุบุญกับทุกคนนะครับสาธุบุญกับแม่ๆด้วยที่มา ร่วมสั่งกันนะครับสาธุบุญครับ นะครับสาธุบุญกับแม่ๆด้วยนะครับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันทำให้เราได้เห็นอะไรมากมายครับพฤติกรรมมากมายเลย ผมดูแล้วแบบว่าค่อนข้างที่จะหนักนะครับแล้วก็อาการค่อนข้างที่จะหนัก นะครับแล้วก็ หัวเสียดูอาการออกเลยว่าหัวเสีย ไม่พอใจ นะครับไม่พอใจอย่างหนักเลยที่ที่ น้องบูมเอามาขายราคานี้คือไม่พอใจมันขายไปมันดึงหน้าไปหน้ามันตึงอ่ะใช่ปะแม่ค้าขายของมันต้องยิ้มแย้ม อีนี้ขายของหน้าตึงโอ้โห อาการมันออกไงสิครับ อาการมันออกไง นะ นะครับ แล้ววันนี้ไม่เห็นเราขายของดีด้วยมันเลยโมโหคือมัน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 ต้องบอกว่าสินค้าของของบูมเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และราคาก็ย่อมเยานะครับสิ ไม่ได้ขายเพื่อที่จะเอา เอาเงินไปออกเบนซ์หรือว่าสร้างคฤหาสน์เหมือนที่มันทำ วันนี้ความจริงมันถูกเปิดขึ้นมานะครับความจริงมันถูกเปิดขึ้นมาเป็นไงครับ เละ นะครับเละ นะครับคนก็ไม่ซื้อดิทีนี้ ทีนี้คนไม่ซื้อก็เครียดสิ เครียดปุ๊บออกมาไลฟ์สดเทหัวร้อนเท จริงไหมครับทุกท่าน เออถ้ามันขายราคาปกติเนี่ย คนก็ไปซื้อแต่นี่มึงขายแพงไงคนที่ซื้อมึงก็เป็น เอฟ ซี ที่เขารักมึง เอฟ ซี ที่เขาช่วยมึง นะครับเราก็ไม่ว่ากัน ครับ เราก็ไม่ได้ว่ากันแต่ว่า แต่ว่ามึงก็ต้องคิดพิจารณาเอาว่า วันเนี้ย ฝากไปถึงแม่มึงด้วยอีบานอะนะ อีบานอะพามึงพังเห็นปะ เรื่องทุกเรื่องมันคืออีบานหมดเลยอีบานคือตัวชนชนวนเหตุหมดเลย เห็นไหมครับอืม นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการขายสินค้าอีบานก็มาบูลลี่สินค้าผมไง นี่แหละป้าที่พวกมึงมาบูลลี่สินค้าผมไง สุดท้ายเป็นไงมันก็มีผลโทษไปหาอีดำ ถูกต้องไหมครับเพราะว่าเราอาชีพเดียวกันเราไม่สมควรที่จะไปบูลลี่นะ เราไม่สมควรที่จะไปบูลลี่ สินค้าของคนอื่นเขา วันนี้เป็นไงครับสุดท้ายกรรมไปหาอีดำอีดำก็เครียดเทเลยเนี่ย ดำประกาศขายเทนะหัวร้อนขายเท นะครับนะอืมนี่นะครับทุกท่านเวรกรรม นะก็ฝากคิดด้วยนะครับนะ โอ้นะครับกูนึกว่าจะแจก ไข่ทั้งดำ ทำไมเอ้ยดำเอ้ยอย่าหัวร้อนดิวะนะ อ่ะโอเคนะพี่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับนะก็อ่ะให้มึงโชคดีแล้วกัน นะเออไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียด สู้ๆดำสู้ๆโอเคนะครับ